สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดสะพานโค้งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา พาไปเที่ยวตลาดสะพานโค้งกัน จะเป็นตลาด ประมาณว่าเหมือนถนนคนเดินนะคะ คือนั่งขายกันแบบชิลๆนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ
ไปไกลแล้วเลยไปวัดเท้านู่นหน่อย
ต้นอะไรอะคะผักสลัดเหรอคะ
ก็ละ3 บาทค่ะ
นี่ใบเท่าไหร่อะคะ
ไหนฮะ
แก้วไวน์
แก้ว80ครับนั่นคริสตัลนะฮะแต่งดีนะฮะ ของใหม่ๆเกือบ200นะฮะใบนั้นหยิบดูก็ได้ครับหยิบดูก็ได้ จับดูก็รู้ฮะคริสตัลอย่างดีเลยฮะ ไวน์เพิ่มรสชาติ
ใบเพิ่มรสชาติ
แก้วมีระดับไวน์มีรสชาติเพิ่มขึ้น
ใบ60ได้ไหมเอา2ใบเลย
โอเค
เอาใส่ถุงเลยค่ะเอา2ใบ
จะจับมายังไม่ได้ขายสักชิ้นเลย
อะไรนะคะอันนี้ประเดิมเหรอ โอเค
เอากระดาษมาห่อให้พี่หน่อย
โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ